Happy birthday to you.
วันเกิดวันนี้น้องเกิดน้องภูมิ
เย้
วันเกิดใคร
น้องภู
เย้ แอบดูเหรอ อะไรอ่ะ ใช่ของที่เราชอบไหม คืออะไรอ่ะ Oh my god ใช่ไหม น้องภูครับ รู้ไหมวันนี้หม่ามี้จะพาน้องภูไปไหน ไปทะเลกันดีไหม
จำได้แล้ว
ไปเลย ชอบจริงๆเลยทะเลเนี่ย ฮะ
หมานะ มีหมานะ
สนุกไหมครับ
สนุก
ชอบมาก ชอบจริงๆ
บอลกันมาครับ ถ้าคุณมาน้องมาทะเล แต่ว่าเกิดน้องผู้
嘢啊！你睇住先，唔係啊，會唔會有蟹啊？你睇，佢識喐㗎，佢行咗出嚟啦，婆，好危險㗎呢個。哎。
น้องผู้ตามคงเลยครับ น้องผู้โตนะ น้องผู้ต้องไปแล้ว วันนี้มีความสุขมาก น้องผู้ชอบไปทะเล น้องผู้ชอบเล่นทราย น้องผู้ชอบเล่นน้ำ แต่น้องภูไม่ชอบหอย เดี๋ยวเจ็บมาก มันน่ากลัว
น้องภู หมูหา หมูหา
ป๊าป๊ามามี ขอบคุณครับ ที่พาน้องมา ที่จะได้
กด